สวัสดีจ้า วันนี้จิวลิ่วเฮียงพากินจะพามากินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาโบราณอีกเจ้าหนึ่ง อยู่แถววงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคมซึ่งก็ไม่ไกลจากเยาวราชนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ย สืบทอดมาสามอายุคนแล้ว เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ ทำเองทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเส้นบะหมี่เครื่องลูกชิ้นต่างๆ หรือแม้กระทั่งซอสเย็นตาโฟ ลองทานดูสิ แล้วลองทายดูนะว่าเขาทำจากอะไร
สวัสดีค่ะบะหมี่โฟค่ะพี่
ซอสมะเขือ
หลังจากสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็คุยกับเจ้าของนิดหน่อย
ซอสแดงอ่ะ จะไม่เหมือนเขา
อาเจกหนูมากิน เขาบอกว่าตรงเนี้ยอร่อย อยู่มานานแล้วด้วยเมื่อกี้เจออาเจก
พูดจริงนะรุ่นที่สามเนี่ยที่เห็นขายอายุมากนี่นะ
อ๋อเมื่อกี้บอกเหมือนซอสมะเขือเทศ
อย่าไม่บอก
หนูขอแอบดูหน่อยนะ
ให้ดูเออได้ ชิมดูก่อนมันจะ
ทำเองด้วยเหรออืม
อันเนี้ยเส้นน้อยกับเครื่องเยอะ
นี่น่าทานไหมล่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เครื่องหลากหลายมากๆเลย
แต่ทีนี้ตู้ตู้ที่ใช้แบบรุ่นเก่าโบราณนะ
อืม
มัน มันไฟไหม้ไป
อ๋อค่ะ
สองตู้นะ ตู้แบบหาบกับตู้แบบปิดเปิด
อืม
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวรุ่นแรกๆที่ใช้เหรียญแบบเจาะรูตรงกลางอ่ะ โบราณไหมล่ะ
เหรอ
ใช่บางทีเขามาเขาเจอ
ดูหน้าตาแต่ละอย่างเขาว้าว
หนูเลยต้องกลับมานั่งกินอีกตอนแรกซื้อไปให้
จะไม่เหมือนคนอื่นเขานะ มันรับไม่ได้
แต่ก็ถึงเวลาชิมอ้ำมันอร่อยมากๆเลย ลองมาทานกันดูนะ และนี่ก็คือบรรยากาศของร้านที่ดูแบบค่อนข้างจะโบราณจริงๆนะ
เส้นใหญ่หมดเนี่ยสิ
อร่อยน้ำซุปก็ไม่เหลือมากินกันนะ
เส้นใหญ่หมดอย่างเดียว